เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยการอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง ห้า เกมหลังจากนี้ครับของเหล่าบรรดาทีมใหญ่ครับ อันดับที่หนึ่งครับ ตอนนี้ครับไม่มีใครหยุดความร้อนแรงเขาได้อีกแล้วครับ ลงเล่นไป สิบหก เกมครับ ชนะ สิบสี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนนครับ อันดับที่สองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก เกมครับ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง ครับ มีทั้งหมด สามสิบหก คะแนนครับ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ เจ็ด คะแนนครับ ส่วนอันดับที่สามครับเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ ลงเล่นมากกว่าใครเพื่อนครับ สิบเจ็ด นัดครับ ชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ครับ มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนครับ ส่วนอันดับที่สี่ครับ สดๆร้อนๆเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ลงเล่นไป สิบหก เกมครับ ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ สี่ ครับ มีอยู่ สามสิบสอง คะแนนครับ ส่วนอันดับห้าครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก เกมครับ ชนะ เก้า เสมอ สาม ครับ แล้วก็แพ้ สี่ ครับ มี สามสิบ คะแนนครับ ส่วนอันดับที่หกครับเป็นลิเวอร์พูลครับ ลงเล่น สิบหก นัดครับ ชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับ มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับ ส่วนเชลซีครับ ตอนนี้อยู่อันดับต่ำกว่าเพื่อนเลยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางครับ แต่ว่าลงเล่นไปเพียงแค่ สิบห้า นัดเท่านั้นครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ ห้า ครับ มี ยี่สิบสี่ คะแนนครับ คืนนี้ครับ ถ้าพวกเขาลงเล่นแล้วชนะครับ ก็จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ เจ็ด แทนฟูแล่มครับ และนี่คือทั้งหมดของตารางคะแนนณตอนนี้ครับ ต่อไปครับ เราจะไปดูกันครับว่า เจ็ด ทีมที่กล่าวมานี้ครับ ห้า นัดต่อไปพวกเขาจะเจอใครกันบ้าง ต้องบอกว่าทีมระดับหัวตารางเจอกันเองหลายทีมเลยทีเดียวครับ ไล่มาที่ทีมแรกครับ เป็นอาร์เซนอลครับ ห้า นัดต่อไปครับ พวกเขาจะเจอนิวคาสเซิลครับ สเปอร์ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตันครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดครับ จากการคาดคะเนครับ ห้า นัดต่อไปนี้ครับ ที่คิดว่าแบบชัวร์ๆและคิดว่าโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับ ก็คือการนัดเจอกับเอเวอร์ตันและก็เบรนท์ฟอร์ดครับ นอกนั้นครับ สาม นัดถัดไปของอาร์เซนอลครับ เจอทีมใหญ่ทั้งหมดเลยครับ สาม ทีมครับ ต่อมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ห้า นัดต่อไปพวกเขาจะเจอเชลซี แมนยู สเปอร์ วูฟแฮมตัน แล้วก็จะวนกลับมาเจอสเปอร์อีกครั้งครับ ส่วนนิวคาสเซิลครับ นัดต่อไปพวกเขาจะเจออาร์เซนอล ฟูแล่ม คริสตัลพาเลซ และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ด ต้องบอกว่านิวคาสเซิล ห้า นัดต่อไปน่าจะสบายที่สุดครับ เพราะเขาเจอทีมใหญ่แค่ทีมเดียวนี่ก็คืออาร์เซนอลครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ห้า นัดต่อไปพวกเขาจะเจอบอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เซนอล คริสตัลพาเลซ และก็ลีดยูไนเต็ดครับ สำหรับ ห้า ทีมนี้ครับ โอกาสที่จะเก็บ สาม แต้มสูงครับ ก็คงจะเป็นพวกบอร์นมัธ คริสตัลพาเลซ และก็ลีดยูไนเต็ดครับ ส่วนทีมใหญ่ สอง ทีมที่เขาต้องเจอ สอง นัดติดครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลครับ ที่เป็นทั้งจ่าฝูงและก็รองจ่าฝูงที่ต้องบอกว่ายากเหมือนกันครับที่จะเก็บ สาม แต้ม ส่วนสเปอร์ครับ ต้องบอกว่าเปรียบเสมือนมรสุมของอันโตนิโอคอนเต้เลยครับ พวกเขาจะเจอคริสตัลพาเลซ อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟูแล่ม และก็จะวนกลับมาเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งครับ ต้องบอกว่าโอกาสเก็บแต้มค่อนข้างสูงก็คงจะเป็นคริสตัลพาเลซกับฟูแล่มครับ แต่แม้แต่ทีมเล็กครับ ช่วงนี้สเปอร์ก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็อาจจะลุ้นเหนื่อยกันหน่อยครับสำหรับแฟนๆของไก่เดือยทองครับ ทีมต่อมาครับลิเวอร์พูลครับ ห้า นัดต่อไปพวกเขาจะเจอเบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน เชลซี วูฟแฮมตัน และก็เอเวอร์ตัน ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะเบาที่สุดและเจอทีมใหญ่เพียงแค่ทีมเดียวนั่นก็คือเชลซีครับ สำหรับลิเวอร์พูลครับผมมองว่าช่วงนี้นี่แหละคือโอกาสทองนะครับที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นไปทวงคืนตำแหน่ง top four ครับ เพราะว่าแมนยูเจอทีมใหญ่สองทีมครับแต่ลิเวอร์พูลครับเจอแค่เชลซีครับที่ดูแข็งที่สุดแล้วครับ กับไบรตันครับถ้าพวกเขาผ่านได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะ ติด top four ได้ในช่วงนี้แหละครับ ส่วนเชลซีครับพวกเขาจะต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟูลแลมคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลและก็จะวนกลับมาเจอฟูลแลมอีกครั้งหนึ่งครับห้านัดต่อจากนี้สำหรับห้านัดของเชลซีครับผมมองว่าเกมที่เจอกับฟูลแลมคริสตัลพาเลซและก็ฟูลแลมอีกครั้งเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับเชลซีแต่ ก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าเหล่าบรรดาทีมพวกนี้ครับจะรักษามาตรฐานของตัวเองได้ไหมหรืออาจจะสะดุดนัดใดนัดหนึ่งครับเป็นไปได้ยากครับที่จะเก็บสามแต้มได้ทั้งหมดห้านัดครับนอกจากอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือลิเวอร์พูลครับก็พวกนี้ครับเป็นไปได้หมดครับส่วนแฟนๆแมนยูก็ ต้องลุ้นเหนื่อยนะครับถ้าหากยังไม่ได้กองหน้าครับเพราะผลงานของแมนยูเนี่ยเก็บสามแต้มได้ก็จริงครับแต่รูปเกมรายละเอียดในเกมไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็มีสะดุดให้เห็นแล้วครับนั่นคือเกมล่าสุดครับที่เจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทีมที่จะเจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยช่วงนี้ผมบอกว่าวูฟแฮมตันเนี่ยดูดีขึ้นมากว่าแต่ก่อนนะหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชเป็นโลเปเตกีครับทีมที่จะเจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยก็จะมีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลสองทีมนี้ครับที่จะเจอกับวูฟแฮมตันครับต้องดูครับว่าโลเปเตกีจะดึงศักยภาพของนักเตะของวูฟแฮมตันที่ดีอยู่แล้วเนี่ยออกมาได้มากแค่ไหนครับต้องบอกว่าหากโลเปเตกีดึงศักยภาพของนักเตะวูฟแฮมตันออกมาได้มากเนี่ยทีมที่จะไปเจอเนี่ยก็เหนื่อยพอสมควรครับและผมว่าวูฟน่าจะไม่น่าจะตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับต้องดูกันยาวๆครับอีกครึ่งฤดูกาลครับ แล้วพวกคุณคิดว่าหลังจากผ่านพ้นเดือนมกราไปเนี่ยห้านัดต่อจากเนี่ย คุณคิดว่าอันดับ หนึ่งถึงสี่ จะเป็นทีมใดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างนี้กันหน่อยนะครับอยากรู้ครับว่าในทัศนคติในมุมมองของพวกคุณครับคิดเห็นกันอย่างไรครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ Director of Football ครับ